เพลงที่ต้นฉบับตั้งสายเป็น E standard เนี่ยเราสามารถเอามาเรียบเรียงใหม่ให้เล่นโดยตั้งสายเป็น drop D ได้ไหม ได้ครับ แล้วมันก็จะได้ sound ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดก็น่าจะมีอยู่นิดนึงเนาะ มันควรจะเป็นเพลงที่อยู่ในคีย์ D หรือเล่นสายเปิด D ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเพลง Mr. Crowley ของ Ozzy Osbourne แล้วกัน เพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับ แต่ต้นฉบับ Randy Rhoads ตั้งสายเป็น E standard นะครับเขาน่าจะเล่นประมาณนี้ครับ มันก็ได้กลิ่นอายของ Metal ยุค 80 ต้นๆนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันฟังสมัยใหม่ขึ้น เบสลึกขึ้นเป็น Modern Metal ขึ้นครับ Drop D ครับ เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากโน้ตตัว D ต่ำที่เป็น root ของคีย์ได้ด้วย จากคอร์ด D ที่เคยเล่นแบบนี้ ผมจะเอามาเล่นเป็นแบบนี้แทนครับ มันจะได้ sound ที่ทะมึนแล้วก็สมัยใหม่ขึ้นทันทีเลยครับ ลองเอาไอเดียนี้ไปเรียบเรียงกับเพลงอื่นๆดูได้นะครับ